ข้อนี้495 503ตอบค่ะ
998
ถูกต้องข้อต่อไป236 653ตอบค่ะ
899
แบบเท่าไหร่คะ
899
ขออีกรอบนึงนะ236 653ตอบค่ะ
2 889
ถูกต้องข้อต่อไป236ลด103ตอบค่ะ
133
133ถูกต้องค่ะเก่งมากครับ